เออแล้วหลวงพ่อไปตีแล้วก็ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตีข้าง
เขาบอกว่าวัดกู กูจะทำอะไรก็ได้เขาพูดแบบประมาณเนี้ย
นี่ไม่ใช่ว่าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ พ่อลุงพ่อไปตีรถเขาได้ยังไงล่ะ
บอกหลายครั้งแล้วมันเถียงกูก็ต้องรอ
ใครเถียงอ่ะเขาเถียงตรงไหนอ่ะ
หลายครั้งเลยเนี่ย
คุณก็แจ้งเลยเนี่ยแจ้งเลย
เลย
เออเขาก็ให้เขาจ้างจ้างไปเลย
จ้างไปเลย
เออ
เพราะวันนี้ยอมจ่ายอยู่แล้ว
โทรลงพระยุทธยาเลย
เลยไอ้ดังเลยจะได้รู้
แล้วไม่ใช่
มึงปิดไปเลยวัดมึงไม่มึงปิดมึงไม่ต้องให้คนอื่นเข้า
เออแล้วหลวงพ่อไปตีทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะตีข้าง
เออ หายนี่หายนี่ ไปด่าด่าทำไมล่ะ ไปด่าทำไม หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนูก็กลับอยู่แล้วแล้วหนูก็ขับออกมาเพื่อจะมาจอดข้างหน้าที่จะไปจอดอีกฝั่งหนึ่งเพราะฝั่งนี้มันเต็มใช่ไหมเออตอนนี้ ยังไม่ทันจะจอดรถสนิทเลยเขาเดินมายังไงก็ไม่รู้เขาก็มาทุบปองปองปองก็กูอยากทำอ่ะเขาพูดอย่างเงี้ย
อืมทุบยังไงนะ
นี่เลยค่ะตรงนี้ก่อนแล้วก็ยืนสักแป๊บนึงก็ไล่มานี่เลยเขาบอกกูอยากทำกูมีตังค์จ่าย
ประเด็นมันมีเด็ก
แล้วหนูว่ามีเด็กเล็กอยู่สามคนตอนที่รับมาใช่ไหมล่ะ
แล้วเด็กเขาตกใจ
ตกใจดิเด็กอนุบาลลูกหลานยี่วงตรงบ่อโพง
ก็คือเด็กก็อยู่ในรถเขา
ใช่มาสามคนเพื่อจะมารับประตูชัยอีกสิบสองคนของหนูอ่ะก็แค่ไปวนแล้วออกมาอยู่ห้องมาเคาะกูมีตังค์จ่ายกูอยากทำเขาพูดอย่างนี้
พูดอย่างนี้แล้วเห็นเขาพูดเลยว่าเขาเป็นเป็นญาติอะไรกับใคร
เขาเคยพูด
ว่า
ว่าใครทำอะไรกูไม่ได้หรอก
อ่าเพราะว่าไง
ก็เขามีคนใหญ่ดูแลอยู่เขาบอกว่าใครทำอะไรกูไม่ได้เขาบอกนี้
เป็นญาติคนใหญ่คนโต
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เห็นว่าเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้เกิดแค่รถเรารถเดียว
ใช่โดนกันมาหลายคันแล้วเพราะว่าเมื่อต้นเดือนก็มีคันหนึ่งก็เหมือนกับว่าพออย่างเงี้ยบางคนเขาไม่ได้รู้จักใครคือแบบพระจ่ายก็คือจบแจ้งความจ่ายก็คือจบเขาบอกเขามีตังค์ เขาอยากทำก็แค่นั้น
หมดไปสองแสนกว่าให้คุณจอดเวียนจะจอดตรงไหนก็จอดได้ ใช่เปล่าทีนี้ไอ้รถคันเนี้ย มันชอบจอดขวางทางเข้าออกแล้วเด็กนักเรียนก็เอามาขว้างหมาพอขว้างหมาบอก ทำไมจอดไม่ดูคน แล้วขว้างหมาเนี่ยหมากัดคนแล้วเดือดร้อนกันมันมาตะโกนใครขว้างใครขว้างใครขว้าง คุณเป็นพระคุณนึกยังไง ฉันไม่ได้จอดในวัดฉันจอดหน้าวัด ที่สาธารณะอะไรเวลา หมากัดเดือดร้อนไหม
เดือดร้อนพระ
นะแล้วเวลาพูดแล้วด่าเสียหายหาย บอกหลายครั้งแล้วมันเลยอ่ะ คุณไปสัมภาษณ์ครูในโรงเรียนก็ได้เพราะบอกครูครูในโรงเรียนมาเคลียร์เขาก็ไม่ยอมไป ทีนี้เมื่อเขาอยากจอดก็ให้เขาจอดนานๆก็ทุบกระจกเลย แต่ว่าฉันยอมจ่ายค่ากระจกให้คุณจอดไปเลยถ้ามาอีกฉันจะทุบอีกจ่ายค่ากระจกให้เขาอยากจอดให้จอดเลย
ไม่ว่าแล้ว
ไม่ว่า
เราจะทุบ
ทุบแต่จ่ายค่ากระจกให้
เมื่อวานเขาไม่ได้จอดเขามากลับรถเขาบอก
คุณเชื่อไหมล่ะ
ไม่รู้
เอาถามว่าคุณเชื่อไหมเอาแค่
ผมก็ถามเขามาอย่างนี้ก็เลยมาถามหลวงพ่อ
ก็ถามว่าคุณเชื่อไหมล่ะ
แต่ถ้าพระ อยู่ๆแล้วก็ไปทุบ ไปพูดจาอาตมาก็บอกว่าไม่เหมาะสม กับที่กระทำไปโดยอารมณ์อย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะถือว่าหนึ่งเราเป็นพระ สองเนี่ยเป็น เจ้าวาด แต่อย่างน้อยก็ต้องมีเมตตามีคุณธรรมแต่กันนี้ว่าวัดวรโพเนี่ยอยู่ที่ที่ชุมชน และอยู่กับสถานศึกษาก็คือโรงเรียน เป็นโรงเรียนระดับ ใหญ่ของอยุธยาก็คือโรงเรียนประตูชัย ก็มีนักเรียนหลายพันคน แล้วก็มีการค้าการขายอยู่หน้าวัดนั่น ท่านเองก็ กำลังจะก่อสร้างส่วนเนี้ยได้เห็นแล้วเนาะโบสถ์ด้วยศาลาที่นั่นอยู่ก็มีรถจอดอยู่หลายคันเป็นปกติที่ฉันอาตมาผ่านไปก็จะมองเสมอว่าเออ มีรถเข้าไปจอดในวัดไหมไม่อยากให้มีปัญหา เพราะว่าท่านเจ้าวาดเองท่านก็ บางครั้งก็ไม่รู้นะความเมตตาน่ะ ท่านญาติโยมทั้งหลายที่บางทีบางโยมเนี่ย ก็แต่ใจตัวเอง ไปจอด รถแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกีดขวางขนาดไหนก็ท่านก็กำลังก่อสร้างแต่ที่ได้เห็นภาพปรากฏ ตามสื่อต่างๆที่ส่งกันมาเนี่ย พระไปถึงไปทุบเลยเนี่ยอาตมาก็บอกว่าไม่เหมาะสม สิ่งนี้มีอะไรควรจะพูดจากันให้เข้าใจก่อนว่าเอ๊ะ อาตมาห้ามจอดนะ ถ้ามาจอดเนี่ยอาตมาจะดำเนินการตามกฎหมาย แจ้งความอย่าไปทำลายทรัพย์สินนะ นะอาตมาจะพูดอย่างนี้เสมอ และที่อาตมาเห็นแล้วก็ไม่สบายใจยังไงก็ จะ เข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง เราจะคณะผู้ปกครองไปว่าการกระทำอย่างนี้มันไม่เหมาะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ